อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน นะ นั่งรอลูกค้า ก็ไม่มีอะไรทำลูกค้าก็ยังไม่โทร ลงคลิปให้ เอฟ ซี พอตอทุกคนทุกท่านนะงวดนี้นะครับนี่นะฮะ พรชัยหมูกระทะก็มีของฝาก ของ ชอบมาให้ เอฟ ซี พอตอทุกคนทุกท่านนะครับ ดูกันเลยนะครับเนี่ยฮะ ใครชอบใครไม่ชอบ นะใครชอบก็ เอาไปเลยครับใครไม่ชอบก็ ปล่อยทิ้งมันไปนะ ไม่ได้สนับสนุนนะฮะ เอามาให้ชมมาให้ดู นะ วันที่สิบหกเดือนสองหกหก คลิปนี้ก็ แนว แนวนี้มองเห็นดีไหมครับ เอฟ ซี พอตอคนไหนชอบใจก็เชิญเลยนะครับ นะ พรชัยหมูกระทะ ฝากด้วยนะครับ ช่องเล็กๆเข้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เลือกเอาครับ ชอบใจตัวไหนนี่ตัวไหน มีมาให้ชมมาให้ดูแล้วครับ ว่างๆฮะ คิดปวดหัว เนี่ยมีแค่นี้ครับงวดนี้ คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆเนี่ยครับผม ชอบตามไม่ชอบก็ ทำเฉยๆผมไม่รู้จะพูดอะไรครับ วันนี้ก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว นะครับ เข้าไปชมเข้าไปดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากไว้หน่อยนะครับช่องพรชัยหมูกระทะ ไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ